สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ สุริรัตน์กวงแหวนค่ะ เป็นหนึ่งในทีม CAD นะคะ CAD เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต จริงๆ คือตอนแรกเนี่ย เราอยู่ในลูปของการทำงานที่ เอ่อเป็นพนักงานประจำแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับ CAD ตรงนี้มันเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ เราอยู่ทำงานในกรอบมาตลอด แล้วตอนนี้เรามาทำงานกับ CAD เราได้เอ่อ ความสบายใจได้การทำงานที่เอ่อ เขาเรียกว่า ครอบครัวของเรา ผู้นำครอบครัวของเราให้อิสระในการทำงาน ซึ่งมันเป็นการทำงานที่มีความสุข
The sky far away, move gently.
ตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย เป็นพนักงานประจำเหมือนกันที่ได้เข้ามาร่วมงานกับ CAD แต่หลังจากนั้นพอเข้ามา ทางพี่แม็ก ทางพี่อ้อ กรุณาที่แบบเออขวัญจริงๆแล้วความสามารถอยู่มีมากกว่านั้นนะมากกว่าที่จะไปทำงานประจำก็ ให้โอกาสมาดูแลในส่วนของ transportation หรือว่าในส่วนของการขนส่ง รับส่งลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับ perspective ของงานหน้างานเท่าไหร่อย่างเช่นการโชว์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ดูแลหลังบ้าน ลูกค้าที่เขาซื้อตั๋วมาในส่วนของการที่รวมการขนส่งที่ลูกค้าที่เขาไม่สะดวกเพราะว่าลูกค้าส่วนมากเป็นต่างชาติ นะคะแล้วก็ เราเนี่ยคือมีหน้าที่ พาลูกค้าไปส่งที่งานเพื่อกับสนุกสนานกับงานและพาลูกค้ากลับมาส่งถึงบ้านด้วยความปลอดภัย
From the flickering stars and full moon glow.
จุดแข็งของ CAD คือ การทำงานเป็นครอบครัวอย่างที่ทราบ CAD เราเติบโตมาด้วยตัวของเราเองต้องขอชื่นชมพี่แม็กที่ว่าคอยคอยคอยปลุกระดมความคิดเราอยู่เสมอว่าเออ CAD เข้ามาทำงานแล้วทุกคนชีวิตจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนะทุกคนที่อยู่รอบข้างเราจะต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะนั่นหมายความว่า CAD ให้โอกาสทั้งคนในองค์กร และให้โอกาส เขาเรียกว่าไงสร้างเศรษฐกิจโดยรวมของชุมชน อันนี้เป็นจุดแข็งของ CAD จุดอ่อนของ CAD ก็ ก็คือความใจดีเหมือนกัน <laughs> บางทีจุดอ่อนของของ CAD ก็คือ บางที เราเรามักจะ say yes กับทุกอย่างกลายเป็นจุดที่แบบเราเราต้องแบกทั้งหมดโดยที่แบบเราเราอยู่บนความหวังของทุกคนอย่างคนนี้ขอแบบนี้หน่อยนะแบบนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยเราก็เราก็ follow เขาไปทุกอย่างอะไรเงี้ย <laughs> เราพยายามที่จะเป็นในสิ่งที่บางทีคนอื่นเขาอยากให้เราเป็นคือด้วยความใจดีที่ว่าเราทำได้เราทำได้คือบางทีอยากอยากจะบอกเจ้านายว่าแข็งบ้าง <laughs> อย่าอย่าตอบรับทุกอย่างทั้งหมดอะไรอย่างนี้ ถ้าถ้าเราเจอคนที่เขาเห็นค่าของความใจดีว่าเออโอเคเราทำตรงนั้นให้ตรงนี้ให้แล้วเขาหยุดเขาพอเขาโอเค
I promise our love will last forever.
รัก สั้นๆรัก ซี เอ ดี ไม่ใช่องค์กร แต่เป็นครอบครัว งานของ ซี ไอ ดี เป็นงาน วัฒนธรรมค่ะที่ยิ่งใหญ่ ยังไม่เคยเห็นเอ่อเขาเรียกว่า ยังไม่เคยเห็นงานไหนอย่างที่ประเพณีการปล่อยโคมลอยใช่ไหมคะมันมีขึ้นมาเยอะแล้วมันมีมานานมาก แต่เราคิดว่า ซี ไอ ดี ของเราเนี่ย เราทำได้ดีนะคือสิ่งที่ว่าเราทำได้ดีนะตรงนี้เราคิดว่าลูกค้าเป็นคนเอ่อเป็นเสียงตอบรับที่ดีมากกว่าว่าเราทำดีไหมมันมันเหมือนเหมือนเชียงใหม่เปิดร้านกาแฟค่ะเห็นคนนี้ทำคนนี้ทำคนนั้นก็อยากทำคนนั้นก็อยากทำแต่สุดท้ายมาที่ทำทำทำไปก็ค่อยๆหายไปทีเรื่อยๆแต่ ซี เอ ดี ยังยืนอยู่ตรงนี้ และจะเติบโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆฐานลูกค้าเรามีเพิ่มจากเดิมเนี่ยจากกลุ่มเล็กๆตอนนี้เนี่ยเราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้เราไม่ใช่แค่ ซี เอ ดี ที่เป็นครอบครัวเล็กครอบครัวเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกทุกวันจะก็จะได้ยินแต่ลูกค้าคุยถึงงานตลอดว่าโอ๊ยโคมมันอย่างงู้นอย่างนี้เออ Amazing มากงานนี้มันอะไรเงี้ยค่ะฉันประทับใจบางคนร้องไห้บางทียังไปคุยต่อคือในการในในรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยินจากทีมว่าเออลูกค้าก็ยังยังคงความประทับใจไม่จบ ในในส่วนของวิสาหกิจวิสาหกิจชุมชนไม่ว่าบุคคลรอบข้างทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกับเราอะค่ะ ใครที่ได้เข้ามาอยู่ในวงจรนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สภาพเศรษฐกิจ ของประเทศด้วยเหมือนกันเพราะว่าคือ จุดแข็งของประเทศไทยคือการท่องเที่ยวถูกต้องไหมคะ แล้วก็แค่มองที่งานของเราเนี่ย คิดดูว่ามูลค่า รายได้ที่จะเข้าประเทศ มันมันมาเท่าไหร่อ่ะแล้วก็คือเราคิดว่ารายได้เหล่านั้นอ่ะมันมันก็จะกลับมาสู่ชุมชน ที่ที่เราอยู่เข้ามาอยู่ในกลุ่มคนที่เอ่ออย่างที่พี่แม็กพูดถึงคืออย่างพ่อครูแม่ครูอะไรทั้งหลายแหละคือเขาก็ได้ได้มีโอกาสแสดงผลงานอะไรของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้ทุกคนมีความสุขแหละคือพูดพูดอธิบายไม่ไม่ถูกอ่ะแต่คือรู้ได้ว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ในเอ่อ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันในนี้มันมีความสุขอะ <laughs> บอกไม่ถูก ความปลอดภัยในความขนส่งในการขนส่งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นอะไรที่พี่แม็กเน้นย้ำเสมอว่าทุกคนที่มางานและกลับไปจะต้องได้รับความปลอดภัยคือคือได้รับความสุขไม่ได้แบบมากังวลว่า มาแล้วหรือว่าอาจจะต้องเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดให้ ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยในทีมของเรา ถูกเน้นย้ำมาตลอดว่าต้องต้องรักษา มาตรฐานคือหมายความว่าคนขับรถเนี่ยคือเขาจะต้องไม่ไม่มีการดื่มสุราหรือว่าไม่ไม่ไม่เสพสิ่งมึนเมาอะไรทั้งหลายแหละเพื่อที่จะได้นำพานักท่องเที่ยว ไปเข้าชมงานและกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ คือในส่วนแรกเนี่ยคือสภาพของรถจะต้องดี ในส่วนของประกัน อุบัติเหตุประกันรถก็ต้องมีด้วยค่ะ คือต้องได้มาตรฐานนะคะ รถทุกคันหรือว่าคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราทุกคนจะต้องเข้าเกณฑ์หรือว่าเข้าหลัก เกณฑ์ของเรา จริงๆแล้วงานที่ CAD จัดขึ้นหรือว่างานวัฒนธรรมเป็นอะไรที่ บางที เราเห็นต่างชาติมาเยอะค่ะเราอยากให้คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยของเรา ได้มองเห็นคุณค่าของงานว่างานนี้มันเป็นงานวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่อยากให้ คนไทยพลาดอยากให้มาร่วมกันเยอะๆค่ะแล้วก็ตรงนี้มาเขาเรียกว่ามาช่วยกันส่งเสริมวัฒนธรรมมาเรียนรู้วัฒนธรรมอีกในมุมหนึ่งที่อาจจะยังไม่เคยเห็น เรียนเชิญนะคะ